เดี๋ยวคนข้างหลัง ท่าน
ครับพี่ไม่เป็นไรครับ กดชลัดออกมา ทักทาย
ตกครับ บังรถใหญ่ไปแล้วน้องถ้าจะไปรถกระบะไอ้รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
พี่ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่รีบกลับรถก่อนเถอะมันไล่ตอนเนี้ย
อื้อหือ
พี่ตามกันไปครับพี่
ขึ้นโป่ง
เฮ้ยอย่า กำลังเดินมาสองตัวพี่
ก้มกิน
ลุงขึ้นมาไหม
เป็นไงครับพี่วัด โขงกำลังขึ้นมาครับพี่เห็นว่า
ถ้าอยากดูว่า ช้างมันห่างกันยังไงดูโคชรัตน์ กับน้องก็รู้